เอ้ยหายอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ตักแตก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 มันไม่หยุดเลย
เฮ้ยเกนจิเกนจิดิบ
วิเชียดูส้มมาเฟียช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้เหี้ย จะตาย อุ๊ยสวยดิ
ปาดไม่โดน
สวยดิโบสวยดิโบ
อ๋อมันจะไปเฮ้อเฮ้อเฮ้ยมีเมอร์ซี่โอ้ดีดี
อีบซี
<laughs> ดีดี ทำไมเจมันทำไม
อะไร
เอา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  ยิงยิงยิงเจโดนยิงยิงยิง
แทงได้แทงได้แทงได้
ได้ทางได้รับทราบรับทราบ
เอ้ยเอาอะไรของมันวะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมาได้อ๋อ
ในห้องแม็กคี
เจเออ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เรียวอยู่
เฮ้ยเฮีย
เหมือนเราลิงมานะเอาตังเอาลิงมานะบอกไว้ก่อน
ไม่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  ลิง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 
ลิงลิง
ลิงแล้วมันยังไงลิงแล้วมันยังไง
ลิงแล้วมันทำไมวะเจ
ลิงแล้วมันยังไงวะ
มันมาแล้ว
โอ้ shit
ลิงแล้วมันทำไม
<laughs>
เออลิงแล้วมันทำไมวะ
ไม่ทำไมหรอก
มันก็หามึงเลยเจ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อืมอืมอืม
แม่นเกินวันแท็บอย่างเอามารู้
พอพาสซีฟพอพาสซีฟ เฟเดอร์เลิฟ
ช่วยด้วย
อุ้ยสวยเจ
เฮ้ยเจ
เออ ไม่สวยละ
<laughs>
อ่า
โอเคโอเค
ให้เขาหนึ่งสวย
นี่จังหวะไม่ได้เลยว่ะ <laughs> เจ้าเจ้าเมื่อกี้กูเหวอเลย
แต่ว่า Heaven bro
<laughs> กูเห็นไอ้เจสิกูจะเอาบ้างฝืนไง
ว่าถ้าเป็น
เห็นแล้วแหละแต่แบบเฮ้ยไม่ได้ดิ
ถ้าลิงถ้าลิงโดดก็เข้าลิงอ่ะ
Yeah here come
ไหนอ่ะ
ตูนสามนี่มาละแฮกละตามมัน
เป็นอะไรกับกูนี่
สวย
เฮ้ยเฮ้ยกูติดอะไรเฮ้ย
เออสกุลฉัดมาเอง เฮ้ยกะจี
กูโดนมันยิงหัว
อืมอืมรีเฟกที่อะไรรีเฟกที่อะไร
กูโดนมันยิงหัวพี่
บอกกูไหมอ่ะกูเล่นคอมบ้าเจ
พี่กูโดนยิงหัวพี่ช่วยกูด้วย
ที่ฉันบอกครับ
พี่ช่วยกูด้วยขอร้อง
ไหนอะโดดมาดิลิงอะ
เออรอลิงโดดอะ เฮ้ยโดดแล้ว อ๋อไม่ไม่ไม่มันโดดข้างบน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 รอรอรอ
มาแล้ว เฮ้ยดูแฮกเกอร์เลย เจเด็ดแฮกเกอร์
ตามความเข้าปะความเข้าปะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ไหนอะ รีซอส
นี่ไง ตายหนึ่ง
เจหลัง
หลังหลังโอเคตามกันจิตามกันจิ
เจจี อู้อู้อู้
ไอ้เคนจิอยู่ข้างหลังอะ
ขายเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยขายเลย
ลิงข้าง
เกนจิอยู่กับกูตัง นี่เกนจิอยู่นี่
ไหนวะอุ้ยสวยกจิดิฟ
เออ ลิงเสียโดดไปยังอ่ะหรือเดี๋ยวมันรอโดดอีกทีแล้วกัน
หาแล้วยังไม่ได้เหรอ
รอโดดอีกทีนึง ถอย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 
ทราบรับทราบรับทราบ
เฮ้ยมันอันนี้นี่หว่ามันมันแบบ นั่นอะ สวยกันอะ
อย่า
เออรอลิงโดดอย่างเดียวรอลิงโดดอย่างเดียว
คนละเซน
ลิงโดดแล้วบอก
ลิงโดดแล้วเบดแล้วเบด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 ข้างหลังเบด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 
โอ้ยโอ้โหเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
กูด้วยอู้อู้
ใส่ก็ได้
อู้ โอ้ย
เออเออไม่เปิดละอันติเก็บไว้ เดี๋ยวกูอันติก่อน
If monkey come you know if monkey come I gonna pop pop เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ใช่เพื่อนกูเหรอ
เออ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอันติเดี๋ยวกูอันติ
มังกี้หลัง
มังกี้อยู่นี่จ้า
อืม
โอ้โหไม่โดนใครเลย โดนตัวนึง
เจ็บ
เออตัวนึงก็เอา
เจ็บ
เธอเจอตังไปไล่ให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอลิงรอลิงรอลิง ลิงไปละ
มันโดดลงมาแล้ว
ลอลิง
เออมันเอามึงอะ
เออ
ยี่นี่ลอลิง ไปไหนจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
สวย
จะไปไหน
ไอ้เฮียหนีหมดเลยโอ้โห
อยู่นี่
fucking เวียด
โซเจอร์อยู่
ไปไหน
อยู่ด้วยกันเลย
อุ้ยโอ้โหมันจะไปไหนจริง <laughs> อ่า
โอ้โหไอ้เฮียนี่
สามตัวในรู
ง่ายเลยนะ
อืม ยิงคิว
โอ้เราดูแม่งยืนยิงกู easy game อะเจ็บแบบ
มีฮิวก็วะเนี่ยสองฮิว สองฮิวหนึ่งเกียร์ กำลังไปรับหุ่นให้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
กูถอนคำพูด
อันนี้ใครอ่ะ
มอยล่า
เออกูกำลังไปกูกำลังไป
ลิงด้วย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 โดดแล้ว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 จะโดดอีกแล้วเจ
โดดยังโดดยังโดดยัง ลิงอันติใครไปใครไปใครไปเออ
โอ้ยลิงข้างลิงข้างลิงข้าง ชิบหายแล้วกูหนีกูหนี กูหนีหนีห่าวโอ้ยไอ้เหี้ยกิจิไอ้สัส
ไม่โดนไม่เป็นไรชิล
หนีลิงไปเจอแอนนาแอนนาปลาขวดกูหนีแอนนาไปเจอกิจิ
ทีไปรอนู่นเลย
ให้กู spread the love เมื่อไหร่ก็บอก มันอยู่บนหมดเลย
เกนจิอยู่นี่เออ
โอ้ย
ลิง
นี่
ลิงจะตายไม่ตายละแต่กูเนี่ยแหละจะตาย
กูหนีลิงอยู่ อย่างสุดใจ
ไม่ได้วะ
คิวเอายิงคิวไอ้สัส ดุมนิ่มดุมนิ่มดุมนี่ ดุมนี่
เฮ้ยเหี้ยแม่งรอกูอันตีลิงกูอันตีไปละ
ยิงดุมนิ่มดุมนิ่มดุมเลยดุมเลย อย่าโดดโดดมาอย่าโดดโดดมาคุณลูดคุณลูด มึงอีกคนไอ้เหี้ยเล่นแต่กู บ้าหรือเปล่า
สวย เฮ้ยลิงเหรออยู่ไหนวะข้างบนซ้ายแน่เลย
ลิงอยู่บนบนเออ
อยู่ข้างบน
เออเออเออ
เดี๋ยวได้ใกล้ๆลิงอะ ทางไหว ไหวซูน ช่องช่อง เจ็ดที่ช่องช่องช่อง ช่องช่อง
นาโนลิงนาโนลิง
ดูอยู่ลิงได้ได้ กู spread the love อยู่ spread the love ขวาทางเรา รัก
โอ้โหไอ้เหี้ยเจ็ดหกครึ่งหลอด
เรียบร้อยแล้ว
ลิงบนหัว ทีระวัง
ได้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 ได
เมสซี่โด้นนั่น
ลิงเอามันมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรมันตายได้
เจ็ดหก
ตาย
แล้วก็อุติ เฮ้ยเลิกยิงกูได้แล้วเจ็ดหกไอ้เหี้ย
ทีก็รอ อันติได้ก็ได้นะ
รอลิงแต่กูเป็นเลิฟ
มันน่าไอ้โซเจอร์มันยังไม่ได้อันติเลยปะ
อันติแล้วอันติแล้วเมื่อกี้อันติเสกหวยตังเลย
อ๋อ
กลางกระบาล หลังอ้อ
เอาเกนจิให้ตาย
มันดีเฟก
ตายละ
ตายแล้วมอยล่ามอยล่าหลังตัง โนเฟสแต่ว่ามีฮิว
โอเวอร์ไทม์ มันต้องแตะ
มอยล่าโนเฟสทางซ้าย สองซับอยู่ทางซ้ายดิ
อืม
Spread the love Spread the love Spread the โอ้โหชิบหายอุ้ยเฮีย Spread the love อยู่ Spread the love ไม่เจ็บ
โอ
เฮ้ยช่วยกูก่อนไอ้เหี้ย
้
ไหวไหมไม่ไหว
ไหวแล้ว
โอ้นี่อันติไอเนี่ย อ่ะ
อ้าว
เออ มันก็อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอวะ
มันอยู่หน้าหุ่นแต่มันไม่ติดหุ่นหุ่นเดินไปไม่ถึง
เออ
Yes
เมื่อกี้มันคือ strategic play เว้ย
ใช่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 
กูมันแผนแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้กูปล่อยมันไปอืม
somehow จริงที่มึงปล่อยหุ่นคือมึงแผน
ใช่
ที่ใครไปตายว่าสองคนอย่าให้รู้
<laughs> ดูดิดูดิ
<laughs> นี่นี่
นี่อยู่ไหนอยู่ไหน